สวัสดีครับมาดูคนโกครับพี่น้องมื่อนี้ นะครับมาสีดต้นยางครับพี่น้องโอ้พูดอะนะครับ ได้น้ำมักเฮามักมาได้สิบห้ามือแล้วพี่น้อง เป็นมือดีครับมื่อนี้ นะครับ ก็เลยมา ฉีดต้นยางนะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงนะครับหนายางที่มันตายหนายางเนื่องหนานะครับ อันนี้ให้ให้คักพี่น้องครับอันนี้ ไฟใหม่พี่น้อง <laughs> โอ้ นะครับได้มาแก้นะครับวิธี นะครับฉีดน้ำมักของคู่เสมนะครับพันวาฉีดซอยได้ครับ กันเลยนะครับ ลองมาเบิ่งพี่น้อง เอาพูดอ่ะโอ้น้ำมักมันขอไปได้ลำพูดอ่ะ นะครับ เอาพูดอ่ะ นะครับ พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อมันจะเป็นไงครับนะครับเฮาจะเห็นเบิ่งภายในปีสองปีเนี่ยมันจะขึ้นมาบ่ นะครับรอรุ่นรอชมติดตามนะครับ อ่าบ้าวรถจะนะครับนำเสนอตลอดนะครับ โอ้ถ้าเป็นผลดีนี่เกษตรกรไทยในห้องนี่นะครับ คือเพิ่นว่านะครับยางพาราพารวยครับพี่น้อง การเกษตรช่วงนี้ก็มีแต่ยางพารานะครับต้องเงินดีก็โม เพราะว่า มันเป็นการหาเงินนะครับ รายมือนะครับ ส่วน อ่าอ้อยมันก็เป็นสินค้ารายปีครับพี่น้องยางนี่ครับเฮ็ดให้คนนะครับ มีเงินมีใช้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันได้ใช้ทุก มื้อนะครับ ได้ทุกเดือน นะครับ เป็นสินค้า ที่เขาต้องการนะครับ ที่จะพัฒนาและปรับปรุงให้มันดีนะครับ เพราะว่าเขาก็จะได้ผลประโยชน์ผลผลิตสูงๆนะครับ แต่ผัดยางมันเมื่อขึ้นช่วงนี้นะพี่น้องเนาะได้ยินข่าวว่า <laughs> ขึ้น เมื่อขึ้นช่วงที่มัน ยางมันเบิดนะพี่น้องเนาะ บางคนพวกคนละคนเขาก็ปิดหน้ายางแล้วครับพี่น้องเพราะว่า มันแห้งนะครับ มันของก็ปงใบ เขาก็เลย นะครับ มา ปรับปิดปรับปรุงแปลงครับนะครับปิดปรับปรุง นะครับให้มันดีขึ้นพี่น้องเด้อ นะครับถ้าเบิ่งถ้าชม นะครับ วิธีการแก้ไขของบ้าวรุดนะครับ โดยคำแนะนำของนะครับ ให้แค่ได้เพิ่นครับครู่เอมนะครับ บุญเสนานะครับ เพิ่นเป็นพระเป็นอาจารย์นะครับ ผม คอย ให้คำปรึกษานะครับ นี่เขาก็มาลองเบิ่งนะครับ พี่น้อง สุดยอดเลยครับเนี่ย อ่าพูดนะโอ้อย่างเขาเขาเขากรีดเขาชักล่องมาพี่น้อง นะครับเขาก็จะปรับปรุงพัฒนามันให้มันดีมันงามขึ้นครับ ให้เจ้าของครับ โอ้สายยางสุดแล้วครับพี่น้องเอามาต้นไปก่อน แต่ผมทำอะไรอยู่นะครับ มา โอ้นี่อันนี้ อันนี้ต้นนี้บ่บ่ได้ไฟใหม่ครับพี่น้องแต่ก็สีคือเก่าพูดนะต้นนี้เปียกแตกแล้วพูดนะ <laughs> คนงานเขาชักล่องแล้วโอ้เขาว่าน้ำออกผมก็เลยปิดแปลงนะครับให้คนงานปิดแปลงปรับปรุงเลย นะครับเพื่อที่เขาพัฒนาให้มันดีขึ้นครับพี่น้อง เบื้องแล้วว่าเป็นตารอดเพราะว่า อย่างนี้มันบ่ทันหลายปีไหม ที่นี่มัน จังได้สิมาโค่นต้นนะครับโอ้ยบ่ได้นะครับพี่น้องเนาะการปลูกยางนี่ เราต้องดูแลบำรุงหลายพี่น้องเนาะโอ้ยส่วนที่ได้เป็นกรีดนี่ นะครับบางทีผู้กรีดก็ไม่รู้เรื่องนะครับเนาะก็จะใส่น้ำกรดหรือใส่ เงี้ยงก็น้ำยาเร่งโอ้ยบ่สงสารอย่างบ่สงสารผู้ปลูกเขา นะครับ สุดยอดครับ แต่เขาเจอคนบ่ดีก็เลยอันนี้ นะครับว่ารุดได้มาพัฒนาปรับปรุง นะครับตอนที่มันนะครับเสียหายไปแล้วแต่ก็เป็นยังครับ แต่ทำให้มันดีครับ นะ ยังกับบ่สู่การลงมือทำพี่น้อง คอยปรับปรุงพัฒนามันนะครับมันก็จะดีขึ้นนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เฮาเฮ็ดดีมันก็ได้ดีพี่น้อง นะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ นะครับ ทำเรื่องบ่ดีนี่เฮา นะครับขยันนะครับตั้งใจ อยากให้ ต้นยางเฮามันนะครับ เจริญเติบเติบโตแล้วก็เปียกอ่อนกินได้ง่ายนะครับพี่น้องเนาะ เนาะโอ้หุ่น นะครับเป็นท้ายไปครับเนาะ จะเห็นน้ำว่ามันซุ่มไปฮอดใบมันครับพุ่นนะซุ่มไปฮอดไปฮอดลำต้นมันเลยครับพี่น้อง นะครับ พอดีเมื่อเช้านี่ฝนตกเลยครับยังดีอีกแบบนี้ อ่า อาจารย์เสียว่าถ้า ฉีดวันที่ฝนตกครั้งแรกนำนี่แหละครับพี่น้องที่จริงไม่ได้ว่าที่ฝนตกเลยครับมักได้ไม่รู้ฟ้าฝนครับไม่ได้ตกตอนไหนครับ อ่าพอดีฝนมาเมื่อเช้าเนี่ยตัวโต นะครับอุดรธานีฝนตกเลยครับเมื่อเช้าเนี่ย นะครับจัดไปเลยครับพี่น้อง โอ้ นะครับ คุณนะ คักคักคักพี่น้อง อ่ะ แต่น้ำหมักเนี่ยหอมหอมพี่น้องบ่ฉิวดิ เพราะว่า ใส่กากน้ำตาลใส่เกลือใส่ นะครับปุ๋ยเก็ดครับผมบ่เป็นอันตรายนะครับเนาะ บ่รถก็เคยใส่แนวมูนี่มาอยู่ครับ มันมาเอาบ่เคยครับเคยใส่มาอยู่ นะครับ อ่ะพี่น้องนะครับ อ่าถ้าเบิ่งชมผลงานนะครับเรื่องการปรับปรุงนะครับต้นยางของผมว่าจะเป็นจังไดพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับเพจยายไหวพาแซ่บพี่น้องเด้อเอาให้พี่น้องอยู่ดีสบายทุกคนสวัสดีครับ